สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ครัวจามจุรีบายนูนนะครับ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาจัดประชุมนะครับแบบเล็กๆนะครับสำหรับคนที่สนใจในธุรกิจ Foodpaying นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ได้สัมภาษณ์ผู้นำสองท่านนะครับ รับรองว่าเดี๋ยวคนที่ฟังคลิปนี้นะครับ ก็จะสามารถนำไปใช้เอาไปเรียนรู้ว่าเราต้องเริ่มต้นอย่างไรนะครับ พร้อมกับตอกย้ำประสบการณ์ที่ทำให้คุณมีความเชื่อมั่นว่า Foodpaying เราลุยจริงนะครับ เอาจริง ลุยภาคเหนือแล้วนะครับ ลุยภาคอีสานแล้วเดี๋ยวจะลุยทั่วประเทศไปชมดีกว่าครับว่าผู้นำของ Foodpaying หรือว่าผู้นำที่เขาเดินทางมาทำธุรกิจเนี่ยเขาทำกันอย่างไรนะครับ ไปพบกันเลยดีกว่าครับ
ร้านอร่อยอยู่ที่ไหนเรามีคำตอบ จากเหนือจะหลดใต้หรือว่าบางกอก จากตะวันตกถึงตะวันออก App Store Play Store รีบสมัครก่อน เปลี่ยนค่าอาหารให้มันกลายเป็นรายได้ จะเป็น member นะแค่เพียงง่ายๆ วินแมนไรเดอร์นะก็ถอนเงินได้ เข้าหลักสูตรร้านอาหารออนไลน์ และไม่ว่าคุณจะอยู่แห่งหนใด
สวัสดีครับ วันนี้ Foodpaying นะครับเราก็เดินทางมาในต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็มาที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็วันนี้ผมมีอยู่กับผู้นำท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นเขาเรียกว่าผู้นำที่แบบสายทางภาคเหนือนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเขาแบบง่าย ๆนะครับ ว่าพี่พลเนี่ยนะครับเขามีความคิดยังไงกับ Foodpaying บ้างพี่พลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณ
เป็นไงบ้างครับพี่ Foodpaying เรา
ดรป๊อป <laughs> happy ครับวันนี้สนุกสนานมากครับ
ครับ อะไรคือสิ่งที่พี่พลมองเห็นในธุรกิจของ Foodpaying บ้างครับ
โอกาสฮะโอกาส
ครับ
เพราะตอนนี้เรื่องของการส่งอาหารนะก็เข้าใจว่าแข่งขันกันสูงมากนะฮะมีหลายเจ้าแต่มี
ครับ
Foodpaying เกิดขึ้นนี่ผมคิดว่าเป็นโอกาสของพวกเราครับ
ครับ
ฮะ
หลังจากที่พี่พลแบบแบบพูดคุยกับทีมงานหรือแบบว่าอาจจะมี connection กับร้านอาหารนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกัน ซึ่งพี่พลเนี่ยพาทีมงานของ Foodpaying ไปเจอที่จังหวัดไหนบ้างนะ
อ๋อเราไปที่เชียงรายมานะครับ
เชียงราย
แล้วก็ตอนก่อนที่จะไปถึงเชียงรายเนี่ยผม route ขึ้นมาตั้งแต่อยุธยานะฮะ
ครับ
อะไรนะอุทัยธานีนะครับกำแพงเพชรนะฮะขึ้นมาที่ลำปาง
อุทัยธานี ลำปาง
แล้วก็ไปนู่นเลยเชียงรายครับ
เห็นว่ามีมีมีร้านร้านหนึ่งที่ลำปาง
นะ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ เป็นร้านใหญ่ด้วย
ใช่ครับฮะ
ทำไมพี่เขาชื่อชื่อร้านอะไรครับพี่พล
ปั้นข้าวเหนียวฮะอร่อยมากเลยส้มตำอะไรต่อมีอะไร
เดี๋ยวมีรูปขึ้นมาให้ดูนะ เดี๋ยวมีรูปขึ้นมาให้ดูด้วยปั้นข้าวเหนียวใช่ไหมครับเป็นร้านเกี่ยวกับอะไรครับ
อ่ะ อ้าว ใช่ครับฮะ โอ้ ไม่น่าเชื่อนะครับปั้นข้าวเหนียวนะครับแต่ขายอาหารญี่ปุ่นด้วยนะ
อ๋อในในร้านของพี่เขาเหรอครับ
ใช่ครับฮะ
พี่ชื่อเขาชื่ออะไรนะพี่พล
เอ่อพี่พี่พี่หมุดนะฮะพี่หมุดเป็นคนที่เรียกว่าอยู่ในวงการอาหารนะครับแล้วก็มีไอเดียที่โอ้โหเรียกว่าไปทานแล้วถูกใจแล้วประทับใจด้วย
พี่หมุดอ๋อ อ่ะ สิ่งที่ผมอยากถามเลยว่าพี่หมุดเนี่ยเขาเขามีความคิดยังไงกับ Foodpaying เราบ้างกับ concept ที่เราพูดถึงกินข้าวแล้วได้ตังค์
ครับก็ที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราไปทานอาหารตรงนู้นตรงนี้เนี่ยนะโดยส่วนใหญ่แล้วเราก็ไม่ได้เงินทอนกลับมานะครับแต่ถ้าหากว่ามีแอปพลิเคชันหรือว่ามีอะไรบางอย่างเนี่ยนะที่ให้พวกเราเนี่ยนะได้เป็นสมาชิกนะแล้วได้ไปทานอาหารที่ร้านนะหรือว่าสั่งอาหารนะครับเป็น
ครับ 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 ครับ
Delivery ก็ได้หรือว่าจะซื้อกลับบ้านก็ได้
สแกน คิว อาร์ Code ไปสแกน คิว อาร์ Code
สแกน คิว อาร์ Code เหมือนที่เราคุ้นเคยกันนะครับแล้วได้ตังค์ด้วย
ครับ
เขาก็ว้าวเขาสนใจครับแล้วก็ถามใหญ่เลยว่าโอ้มันรายละเอียดเป็นยังไงครับอ่าประมาณอย่างนั้น
อ่า โอเคแสดงว่าพี่หมุดผ่านนะครับร้านดังเลยนะครับทางลำปาง
ครับ อ่า อ่า
ก็มาถึงเราก็ล่องล่องล่องขึ้นมาเรื่อยๆ
อ่า
แล้วก็มีพี่ที่ทีมงานที่ไปเจอกันที่ร้านมาลองเตอร์
อ่ามาลองเตอร์อ่ะ
พี่อะไรนะครับพี่
อ่าที่ร้านมาลองเตอร์เดี๋ยวนะผมคุณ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 ผู้หญิง
พี่
<laughs> โทษทีผมอาจจะจำแต่มาลองเตอร์นะไม่จำไม่ชื่อพี่เขาไม่ได้แต่
อ่า อ่า ครับ
ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่คลาสสิกมากนะฮะกินไปด้วยลื่นรมกับบรรยากาศนะฮะริม
ฮะ อ่าร้านของน้อง
ร้านอาหารด้วย
น้องน้ำผึ้งมาลองเตอร์มาลองเตอร์เจ้าของมาลองเตอร์ก็
น้องน้ำผึ้ง มาลองเตอร์นะฮะ
มาลองเตอร์ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่จะเข้าร่วมใน Foodpaying ของเรานะครับแล้วก็มีอีกหลายร้านเลยนะครับอ่าผมให้พี่พลสรุปหน่อยว่าข้อเด่นของ
ครับ
Foodpaying เราเนี่ยมีอะไรบ้างครับที่คิดว่าเป็นจุดเด่นของ
ครับ
Foodpaying
จุดเด่นของ Foodpaying ก็คือเป็นแอปพลิเคชันนะครับสำหรับไรเดอร์นะครับหรือผู้ที่วิ่งเรื่องของอาหารนะครับเพื่อที่จะไปส่งให้กับผู้ที่สั่งซื้อนะครับอันที่สองก็คือร้านอาหารนะครับที่เป็นร้านอาหารโดยทั่วไปเนี่ยนะครับที่ต้องการที่จะนำอาหารส่งให้ถึงลูกค้านะฮะ
ครับ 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 ครับ
ที่เป็นร้านอร่อยต่างๆในทั่วทุกจังหวัดว่างั้นเถอะนะฮะอันที่สามก็คือพวกเราพวกเราที่อยากจะมีรายได้ตอนนี้ก็จะเรียกว่าทำงานประจำหรือทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮะอาจจะต้องการรายได้พิเศษนะฮะถ้าเอาแอปพลิเคชันตรงนี้นะฮะไปใช้นะฮะโดยสมัครเป็นสมาชิกนะฮะจะทั้งสมัครโดยที่
ครับ อืม
จ่ายเงินมาเล็กน้อยหรือว่าไม่จ่ายเลยก็ได้แล้วแต่แต่ว่าสามารถที่จะทำรายได้เข้ากระเป๋าในตลอดนะฮะ real time แล้วก็ไวด้วยแป๊บเดียวก็เข้ามาแล้วครับ
เอาละครับก็โดยสรุปพี่พลเห็นว่า Foodpaying ของเรานะครับก็เป็นแอปพลิเคชันเรียกว่าระบบแนะนำเพื่อนนะครับ
ครับ
โดยที่ทุกท่านเนี่ยจะมีโอกาสเข้ามาร่วมงานกับเราเพียงแค่เป็นสมาชิกเพียงแค่เก้าสิบเก้าบาท
ถูกต้องครับฮะ
นะครับและในโครงสร้างเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยก็จะได้ข้อเด่นข้อที่หนึ่งเลยนะครับ
อ่า
เมื่อสั่งผ่านแอป Delivery จะได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
เมื่อใช้คิว อาร์ Code ได้ลดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ฮะ
แสดงว่าวันนี้คุณลูกค้านะครับร่วมใช้บริการในแพลตฟอร์มของเราแค่ สองพัน บาทก็คุ้มละ เก้าสิบเก้า
ครับ
บาท
ครับฮะ
ก็คือได้หนึ่งร้อยบาท
อืม
แต่ ด้วยแพลตฟอร์มของเรานะครับมีระบบแชร์ลิงก์
ฮะ ครับ
มี คิว อาร์ Code ให้เราสามารถสร้างทีมงานได้
ใช่ครับ
แนะนำเพื่อนนะครับโดยที่ค่าสมาชิกนะฮะห้าชั้นเนี่ยทางบริษัทนะครับก็ส่งส่วนลดคืนไปให้ชั้นละสิบบาทห้าชั้นคือห้าสิบบาท
ฮะ อืม ครับผม
นะครับและยังเอาโครงสร้างที่ได้ส่วนลดมานะครับมาส่งมอบให้กับในโครงสร้างสายงานประมาณห้าชั้น
ฮะ
ถ้าเป็น Delivery หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็น คิว อาร์ Code ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นระบบจองโต๊ะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อชั้น
ครับ
เนี่ยครับเนี่ยเขาเรียกว่าการนำเอาสิ่งที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยกลับมาให้กับทุกคนเนี่ยสามารถ เข้าเข้ามาสู่ธุรกิจไปได้ด้วยกัน นะครับเอาละครับพี่พลครับวันนี้
อืม ฮะ
พี่พลฝากถึงสมาชิก Foodpaying หน่อยครับว่า
โอ้โหฮะ
สร้างความมั่นใจหน่อยว่าลุยงานกับทาง Foodpaying แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผมตื่นเต้นมากครับดรป๊อปครับตื่นเต้นมากๆเลยว่าแอปพลิเคชันของคนไทยนะครับคุณป๊อปเป็น
ครับ ครับ
founder เป็นผู้ก่อตั้งนะครับเห็นจุดอ่อนของแอปพลิเคชันต่างๆที่อาจจะร้านค้าก็เสียประโยชน์นะฮะไรเดอร์ตอนนี้ก็เสียประโยชน์มากนะครับแต่ว่าคุณป๊อปนะดรป๊อปเนี่ยได้ทำแอปพลิเคชันตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนไทยเราได้ประโยชน์กันทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นไรเดอร์
ครับ ครับ อ่า ครับ
แล้วพวกเราโดยทั่วไปเนี่ยได้ประโยชน์ด้วยอันนี้สูงสุดเลยนะฮะเราจะต้องมีเงินไหลเข้ามาตลอดอย่าลืมนะครับ
เอาละครับ
Foodpaying เรา เข้ามานะครับอ่าโอเค
ได้เลยขอบคุณพี่พลมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับครับยินดีครับยินดีครับ
พบกับคนหน้านะครับว่าใครจะมายืนยันความมั่นใจให้กับทุกคนนะครับว่า Foodpaying เนี่ยเขาเอาจริงเอาจังนะครับเดี๋ยวพบกับคลิปหน้านะครับ
ครับ ครับ